ในปัจจุบันกองทัพชั้นนำทั่วโลกต่างหันไปพึ่งเทคโนโลยีสเตลท์มากยิ่งขึ้น และคาดหวังเอาไว้ว่าเทคโนโลยีดังกล่าว จะเป็นอนาคตของการรบ สร้างความได้เปรียบให้กับกองกำลังของตน แต่เทคโนโลยีดังกล่าวมีราคาที่สูงมาก และผลิตได้ยาก ทำให้ในปัจจุบันหลายกองทัพจึงมีเทคโนโลยีสเตลท์ใช้อยู่อย่างจำกัด เช่น กองทัพอากาศ กองทัพเรือ และนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกา แสดงความต้องการนำเครื่องบินรบ F สามสิบห้า เข้าประจำการรวมกันมากกว่า หนึ่งพัน ลำ ซึ่งการที่จะผลิตให้เพียงพอกับความต้องการดังกล่าว จำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลาอีกหลายปี ส่วนมหาอำนาจชาติอื่น ยิ่งมีเครื่องบินรบยุคที่ ห้า ในจำนวนที่น้อยยิ่งกว่า ซึ่งเป็นการตอบคำถามที่สำคัญว่า ทำไมในปัจจุบันกองทัพชั้นนำทั่วโลก ยังคงให้ความสำคัญ และยังมีการผลิตและอัปเกรดเครื่องบินรบในยุคที่เก่ากว่าอยู่ เช่น กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้มีการพัฒนา F สิบห้า รุ่นใหม่เข้าประจำการในชื่อ F สิบห้า อี เอ็กซ์ และกองทัพเรือสหรัฐอเมริกายังได้พัฒนา เอฟ เอ สิบแปด รุ่นใหม่ในชื่อ เอฟ เอ สิบแปด อี เอฟ Block สาม เข้าประจำการพร้อมกับมีแผนที่จะปรับปรุงอัปเกรด เอฟ เอ สิบแปด อี เอฟ รุ่นเก่าให้เป็นรุ่น Block สาม ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าแม้ว่าเครื่องบินรบในยุคที่ ห้า จะเป็นอนาคตของการรบ แต่เครื่องบินรบยุคเก่ายังคงมีความสำคัญ และจำเป็นสำหรับหลายกองทัพในยุคปัจจุบันและอนาคต และอากาศยานยุคเก่าอย่างหนึ่งที่ยังคงมีความสำคัญอยู่ในปัจจุบันและอนาคตก็คือ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เป็นสิ่งที่ถูกใช้งานในกองทัพมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะถูกใช้ในการลาดตระเวน ขนส่งลำเลียง และใช้รบในสงคราม และมันจะยังคงมีความสำคัญในการรบต่อไปในอนาคต หลายกองทัพจากหลายชาติยังคงมีโครงการที่จะนำเครื่องรุ่นใหม่เข้าประจำการ เช่นกองทัพสหรัฐอเมริกา มีแผนที่จะจัดหาเฮลิคอปเตอร์เทคโนโลยีใหม่เข้าประจำการ ซึ่งมีผู้เข้าสู่รอบสุดท้ายของการแข่งขันสองรายได้แก่ Defiant X จาก Sikorsky Aircraft และ Boeing และ V-280 จาก Bell และ Lockheed Martin ซึ่งพวกมันอาจจะเป็นเฮลิคอปเตอร์เทคโนโลยีสเตลท์ แม้ว่ากองทัพสหรัฐอเมริกามีแผนที่จะนำเฮลิคอปเตอร์เทคโนโลยีใหม่เข้าประจำการ แต่กองทัพสหรัฐอเมริกายังคงมีเฮลิคอปเตอร์แบบเก่าประจำการอยู่เป็นจำนวนมาก เช่น เฮลิคอปเตอร์ AH หกสิบสี่ ประจำการอยู่หลายร้อยลำ ซึ่งกองทัพยังคงมีความต้องการที่จะใช้งานพวกมันต่อไปอีก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี เมื่อกองทัพยังคงให้ความสำคัญกับอากาศยานแบบเก่าอยู่ โบอิ้งจึงได้เสนอที่จะอัปเกรด AH หกสิบสี่ ของกองทัพให้ทันสมัยพร้อมรับมือกับการรบยุคใหม่ โดย AH หกสิบสี่ รุ่นใหม่นี้จะเป็นการปรับปรุงอัปเกรด หรือใช้พื้นฐานการออกแบบจาก AH หกสิบสี่ รุ่น อี วี หก หรือ AH หกสิบสี่ อี เวอร์ชันหก ซึ่งเป็น AH หกสิบสี่ รุ่นใหม่ล่าสุดที่ประจำการอยู่ในกองทัพสหรัฐอเมริกา ดังนั้น AH หกสิบสี่ รุ่นใหม่ จึงมีลักษณะภายนอกไม่ได้แตกต่างจาก AH หกสิบสี่ อี วี หก มากนัก แต่รายละเอียดภายในของ AH หกสิบสี่ รุ่นใหม่ มีการพัฒนาและปรับปรุงให้เหนือกว่า AH หกสิบสี่ อี วี หก หลายประการได้แก่ อัปเกรดระบบขับเคลื่อนและติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่ที่ Boeing พัฒนาขึ้น เพื่อใช้งานในเฮลิคอปเตอร์ Defiant X เพื่อเพิ่มแรงยก ระยะบิน และความเร็วให้กับเฮลิคอปเตอร์ มีระบบภารกิจขั้นสูง เพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกันกับเครือข่ายต่างๆได้ดีขึ้น และรวดเร็วขึ้น เพื่อลดความเครียดและภาระงานของนักบินในระหว่างทำภารกิจ ติดตั้งเซ็นเซอร์ที่ดีขึ้น มีความสามารถในการใช้อาวุธพิสัยไกลได้ และรองรับการติดตั้งอาวุธพลังงานในอนาคต มีความอยู่รอดสูง โครงสร้างเครื่องบินแข็งแรงมั่นคงกว่าเดิม มีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งานต่ำ และมีต้นทุนการจัดซื้อที่ลดลง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการปรับปรุงอัปเกรดภายนอก แต่สิ่งที่ทำให้ AH หกสิบสี่ รุ่นใหม่ ต่างจาก AH หกสิบสี่ อี วี หก อย่างชัดเจนเมื่อดูจากภายนอกก็คือ มันมีจุดแข็งมากกว่า ทำให้สามารถติดตั้งอาวุธได้มากขึ้น พลังในการรบจึงเพิ่มขึ้น และได้รับการติดตั้งเรดาร์ใหม่ไว้บนโรเตอร์หลัก ซึ่งเป็นเรดาร์ที่มีพลังมากกว่า เอ เอ็น เอ พี จี เจ็ดสิบแปด Longbow ทำให้มีความสามารถในการตรวจจับติดตามเป้าหมายได้มากขึ้น ไกลขึ้น และใช้อาวุธพิสัยไกลได้พร้อมกับความแม่นยำที่เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงท่อไอเสียของเครื่องยนต์ใหม่ ลดการปล่อยสัญญาณความร้อน ทำให้มีโอกาสที่จะตกเป็นเป้าของอาวุธนำวิถีด้วยอินฟราเรดลดลง Boeing ยังคงเปิดเผยรายละเอียดของ AH หกสิบสี่ รุ่นใหม่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น และเป็นข้อมูลโดยรวม ยังไม่มีการเจาะจงลงไปในรายละเอียด ยังไม่แน่นอนว่ากองทัพจะนำ AH หกสิบสี่ รุ่นใหม่เข้าประจำการหรือไม่ หรือจะอัปเกรด AH หกสิบสี่ ที่มีอยู่ให้เป็นไปตามรูปแบบที่ Boeing นำเสนอหรือไม่ ถ้าหากว่ากองทัพสหรัฐอเมริกาไม่สนใจ AH หกสิบสี่ รุ่นใหม่ดังกล่าว แต่ Boeing ก็อาจจะประสบความสำเร็จในการส่งออก AH หกสิบสี่ รุ่นใหม่ดังกล่าวก็เป็นได้ เพราะหากดูจากเว็บไซต์ทางการของ Boeing Boeing ประสบความสำเร็จสูงมากในการจำหน่าย AH หกสิบสี่ ให้กับต่างชาติ มันเป็นสินค้ายอดนิยม มีการผลิตเฮลิคอปเตอร์ตระกูลนี้ออกมามากกว่า สองพันสองร้อย ลำ ซึ่งลูกค้าต่างชาติเหล่านี้อาจจะอยากอัปเกรด AH64 ของตน ให้มีขีดความสามารถมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ เพราะตัวอย่างจากสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนทำให้เกิดคำถามว่า อากาศยานเพดานบินต่ำและความเร็วต่ำอย่างเฮลิคอปเตอร์ มีความอยู่รอดในสงครามยุคใหม่มากหรือน้อยเพียงใด